120 121 กรัม เขียวอมฟ้า ครับ Seiko Shogun เรือนนี้นะครับก็มาในรหัส SPB 189J1 นะครับ อุปกรณ์ที่เขาแถมมาก็มีใบการ์ดรับประกัน อันนี้ผมซื้อปี 64 นะเพื่อนๆอันนี้ผมเคลือบซองไว้ ซื้อปี 64 เดือน 4 คู่มือ เล่ม ผ้า อันนี้เป็นข้อที่ผมตัดแล้วเพื่อนๆตอนที่ยังไม่ตัดอ่ะน้ำหนักของเจ้าเรือนเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ121 กรัมอยู่ที่121 กรัม เจ้า Seiko Shogun เรือนนี้นะครับซึ่งมาในรหัส SPB 189J1 เครื่อง 6R35 ผลิตที่ Made in Japan ก็สำรองพลังงานได้ 70 ชั่วโมงโชกุนเรือนนี้กระจกก็ทำจาก sapphire crystal นะครับ กันน้ำได้ 200 เมตรตัวเรือนของเขาก็ 43.5 มิล แล้วก็ช่วงข้อสายก็ 22 มิลแล้วก็ลัก 51 อันนี้ผมจะลองชั่งข้อที่ตัดมาแล้วข้อเต็มนะครับ ก็หนักประมาณ120 121 กรัม แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาข้อออก เหลือแค่112 กรัมนะครับ เจ้า Seiko Shogun เรือนนี้นะครับราคาที่ 59,800 นะครับ รุ่นเขาก็จะมีสายยางให้ด้วยนะก็จะเป็นหน้าขาวนะครับน้ำหนักก็จะอยู่ 99 กรัมนะครับ เดิมๆส่วนเจ้าตัวนี้ 121 กรัม พอตัดแล้วก็เหลือ 112 วันที่ของเขาก็จะเป็นวันที่เรนนูนนะครับส่วนที่ปรับใหม่ในเจนใหม่เนี่ย ที่มีเข้ามาก็จะมีขอบ bezel นะครับปกติมันจะมี50 15 20ตอนนี้ก็จะเหลือแค่ 45 กับเลข 30 นะครับ45 กับ 30 และทีนี้ก็ ที่ปรับใหม่ทีก็จะมีตวงช่วง marker นะครับ marker เขาก็จะเป็นเขี้ยวนะครับเป็นเขี้ยวเหมือนเขี้ยวมังกรแล้วก็เหมือนเขี้ยวปีศาจนะครับของเจ้าโชกุนตัวนี้ ส่วนปลายเข็มเนี่ยก็จะเป็นแบบครึ่งๆก็จะมีเงาสลับตัดด้านนะครับ ก็ตัดแสงได้ดีมาก แล้วก็ส่วนตัวเข็มเนี่ยเข็มวินาทีเขาก็จะเป็นสี rose gold นะสีของหน้าปัดก็เป็นสีแบบด้านนะครับเป็นดำด้านแล้วก็ขอบก็เป็นด้านแต่ในตัวเรือนเขาอ่ะของโชกุนเนี่ยทำได้ดีมากเขาจะตัดเล่นตัดเงาตัดแสงเพื่อนๆสังเกตดิ ก็จะมีตัดเงา เป็นขอบตัดเงา ส่วนสายเนี่ยก็มีเคลือบสาร super hard coating นะครับ ก็คือกันรอยขีดข่วนได้ดีระดับหนึ่ง แต่ว่าถ้าโดนรอยหนักๆมันก็จะเห็นชัดนะครับ สายตัวเครื่องของเขานะครับ ก็จะเป็นเครื่อง 6R35 มันก็จะเดินถี่กว่าเครื่องเดิมที่เป็น 6R15 นะครับเพื่อนๆ แต่ว่าผมยังไม่ชอบไอ้ตัวหูสายเนี่ย มันยังเป็นรูเหมือนเดิมไง ซึ่ง MM 200 มันไม่มีรูแล้วอะแต่ว่าเจ้าโชกุนยังมีรูอยู่ แต่ว่าเจ้าเรือนนี้ก็ถือว่าเป็นนาฬิกายอดนิยมนะครับ ในกลุ่มนาฬิกาไซโก้ ก็จะมีซูโม่โชกุนแล้วก็ MM 300นะครับสามเรือนนี้ที่เป็นยอดนิยมของทางไซโก้และเป็นเหมือน iconic ของทางไซโก้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองใส่กันเลยครับ เดี๋ยวเพื่อนๆ อันนี้ก็จะมีน้ำหนักที่เบามาก เบาแบบเบาแล้วก็ใส่โคตรสบายซูโม่เนี่ยจะหนักกว่าเรือนนี้ แล้วก็เจ้า มอนเตอร์ก็จะหนักกว่าเรือนนี้ประมาณ 80 กว่ากรัมนะครับ เพราะเรือนนี้ตัดข้อแล้วก็เหลือแค่ 110 กรัม ซึ่งมันทำให้แบบใส่สบายแล้วมันจะไม่ถ่วงข้อมือด้วยเพื่อนๆ น้ำหนักก็จะแบบ เบาใส่สบายที่สุด เท่าที่เคยมีมาของนาฬิกาไซโก้ของแบรนด์ไซโก้นะครับเพื่อนๆ ส่วนตัวข้อมือของผมแบบข้อมือเล็กนะครับ แต่ข้อล่างผมใหญ่นะครับ ทรงก็จะดู oversize นะ 43.5 ว่าซึ่งมาเทียบกับความเบาให้ความสะดวกสบายขึ้นเยอะเลยนะครับ มันก็คุ้มค่า กับที่เราแลกมาด้วยความเบาหนักของไทเทเนียม แล้วก็จะมีตรงที่กันเม็ดมะยมนะครับ กันกระแทกนะครับ จะมีตัวนี้ด้วยของโชกุน ซึ่งใน MM 300 M 200 ก็ไม่มีตัวนี้นะครับ ตัวกันกระแทกจะไปอยู่ด้านล่างแทน อันนี้ก็เป็นพรายน้ำของเขานะครับ พรายน้ำของเขาก็จะเป็นสีออกเขียวอมฟ้า ถ้าบางรูปบางมุมก็จะออกฟ้าอมเขียว ถ่ายจากนาฬิกาเรือนเดียวกันนะครับ